INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนด์คิสและไทยแวนการ์ดคลับ
โอเค นี่ก็คือคู่ชิงนะครับผมระหว่างน้องอินกับน้องธนู งั้นก็เริ่มได้เลย อ่าไปยิงฉุบ โอเค
จบเทิร์น
ชัวหกพันอ่ะไม่เข้าด้วย
ไม่ปล่อย
นี่ไม่เข้าไม่เข้า
ดอ
มันข้างขึ้นมือไปโอเค
หมื่นสี่
โนกาครับ
คีห้าพัน
อืม
ผ่านครับ
รอ Imagining the Soul ใบสองใบสามพัน
ทิกเกอร์
แวนครับ
ปล่อย ดอทิกเกอร์
หมื่นสองแวนครับ
ปล่อยครับ
ไม่เข้า
จบครับ
ก็ ไลน์ไม่ใช่ หมื่นห้า
โอกาสครับ
สกิลตัวเริ่ม หมื่นหกครับ
หมื่นครับ
ผ่านครับ
เอามาตัวเดียวครับ บวกห้าพัน
ไอ้ตัวนี้เลือก stand ตัวเองได้หรือเปล่า
เออ
เลือก stand ตัวเองนะครับ เมื่อ unit คลาสสิก on guard เลือก
อ๋อ
rear guard หนึ่งใบที่ machining stand ตัวเองได้จะ
อ๋อฮะ งั้น หมื่นแวนครับ ครับอ๋อหมื่นห้า
ปล่อยครับ
หมื่นหกแวนครับ จบครับ
หมื่น ก็ ขึ้นไป สกิล สองหมื่นสามพัน
โอกาสครับ ฮิวครับ ฮิวพลังแวน
อ่า ไม่ได้ฮิวเพราะ
ไม่ได้ฮิวนะ
พลังแวนครับ
เขาสำรอง damage ไว้
หมื่นหก
หก อ่า ปล่อยครับ
หมื่นหก
หมื่นครับ
จบ turn effect
อ่า เก็บหนึ่ง
กับ
อีกตัวหนึ่ง อืม บวกสองพันบวกสามพัน อ๋อ หมื่นแวนครับ หมื่นแวนครับ
ปล่อย คีห้าพัน
ห้าพัน เจ็ดในวิเวียนครับ แวนครับ
สองหมื่นสามวันครับ
อืม พีจีครับ
ฮิว
อ่าได้ฮิวด้วย
บวกวิเวียน หมื่นหก เอ้ยตีนี่
โอเคครับ
สองหมื่นสองวันครับ
สอง
เป็น
อ๋อ
อันนี้มี
เดี๋ยวไอ้บวกผมสงสัยบวกสามพันบวกตลอดเลย
ไม่ครับตอนนี้หายแล้วแค่ turn เดียว
อืม
หมื่นสี่
สองหมื่นสามครับ
ปล่อยครับ
คีย์แวนพลังค่า สกิลครับ
อ่าอ่า
สกิลโซบาสามส่วนหนึ่ง ก็
เมื่อ
หมื่นเก้า
เมื่อกี้ได้
มาเมื่อกี้เมื่อกี้เขาถามไดทิกเกอร์ว่าได้อะไรบ้าง
อ๋อได้พีจีนี่
อ๋อ
หมื่นเก้าแวน เอ็กเทิร์นครับ
มือเท่าไหร่
อืม สองสามสี่ เจ็ดครับ
หมื่นหกวัน
หมื่นครับ
สองหมื่นสามวัน
พีจีครับ
เฟิร์ส คีห้าพัน สองสองสองคีวัน
หมื่นห้า
เอ็นครับ
หนึ่งสอง เก้าพันวีเวียน สองหมื่น
ตีใส่
ตีใส่แวน
หมื่นสี่
หมื่นสี่วีเวียน จบเทิร์นครับ
หมื่นหก หมื่นสองหมื่นสามแวน
สอง สาม ได้เดียว
คีห้าพัน vanguard
โอเค จบเกมครับผมธนูชนะเลิศ